กับคำถามในสินเชื่อตัวนี้ Money Jet ที่อนุมัติเงินได้แล้วก็ให้ยืมเงินได้ตั้งแต่ หกหมื่น บาท และให้ยืมได้มากถึง แปด ล้านบาท ซึ่งกำลังเป็นที่น่าสนใจแล้วก็บูมมาก น่าสนใจเฉพาะกลุ่มตั้งแต่เล็กไปจนถึงใหญ่ แต่จะเป็นเงินทุนหมุนเวียน ซึ่งจะเหมาะกับคนที่ผิดหวังกับการขอกู้กับธนาคาร ถือว่าเป็นอีกช่องทางเพื่อเป็นอีกแนวทางในการตัดสินใจ ใครที่ขอกู้เงินกับธนาคารแล้วไม่ผ่าน อย่าเพิ่งหันหน้าไปกู้กับสินเชื่อนอกระบบกันนะ ยังมีอีกสถาบันการเงินหนึ่งที่น่าสนใจ มีความปลอดภัยแล้วก็เชื่อถือได้ อย่างสินเชื่อเงินด่วน Money Jet ที่รองรับโดยธนาคารแห่งประเทศไทย ฉะนั้นมีความปลอดภัยสูง มีความโปร่งใสและเป็นธรรม สินเชื่อ Money Jet เขาจะมีวงเงินให้ตั้งแต่ หกหมื่น ไปจนถึง แปด ล้านบาท โดยอัตราดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน แล้วก็ผ่อนได้ถึง สี่สิบแปด เดือน แบบไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือว่าคนค้ำประกัน แถมยื่นกู้ออนไลน์ได้อีกด้วย โดยตั้งเป้าเงื่อนไขก็ไว้เพียงว่ามีสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบถึงห้าสิบแปด ปี คุณจะต้องนำเงินนั้นไปใช้เป็นทุนสำรองในการประกอบอาชีพ หรือเป็นเงินทุนในการหมุนเวียนธุรกิจ ซึ่งได้ฟังแบบนี้ นึกออกแล้วนะว่าเขาหมายถึงใครบ้าง แน่นอนเป้าหมายเขาก็คือ พ่อค้าแม่ค้า คนค้าขาย ไม่ว่าจะมีหน้าร้านหรือไม่มีหน้าร้าน ร้านเล็ก ร้านน้อย หาบเร่แผงลอย ไปจนถึงธุรกิจร้านค้าขนาดใหญ่แค่ไหนก็ตาม เขาได้ปูพื้นไว้เลยตั้งแต่ร้านเล็กๆ ไปจนร้านใหญ่โตมโหฬารกันเลย ถือว่าเป็นสินเชื่อเพื่อใช้เป็นแนวทางในการที่คุณจะตัดสินใจเลือกอีกตัวหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ถือว่าเป็นสินเชื่อเพื่อการประกอบอาชีพด้วย โดยธุรกิจกิจการผู้ที่จะขอกู้ จะต้องสามารถทำรายได้ได้ตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป แค่นั้นคุณก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นกู้ได้แล้ว คุณก็ใช้บัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็บัญชีธนาคารที่ใช้อยู่ ธนาคารไหนก็รับหมด ใครที่สนใจจริงๆเนี่ยสามารถจะติดต่อพูดคุยไปที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม สี่ แปด เจ็ด พูดคุยปรึกษากันก่อนก็ดี หรือถ้าเกิดว่าคิดว่าจะเอาเงินขึ้นมาจริงๆชัวร์ๆ คลิกสมัครออนไลน์หน้าเว็บไซต์ของ money jet dot com หรือไม่ก็ที่ Facebook money jet ก็ได้ เอาเป็นว่า money jet เองเนี่ยเขาถูกกฎหมายอย่างแน่นอน แต่ก็น่าเสียดายนะ เพราะว่าตอนนี้เว็บไซต์ของเขาเนี่ยก็ใช้ไม่ได้แล้ว Facebook ก็ใช้ไม่ได้แล้ว ก็จะคงเหลือแต่การแอดไลน์เข้าไป หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้เนี่ยก็สามารถจะยังใช้ได้ เพียงแต่ว่า กลายเป็นกลุ่มที่มาชวนเล่นสล็อตชวนเล่นบาคาร่าซะแล้ว ยังไงคุณก็คงต้องระวังกันด้วย ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ